คนนี้สวยกว่า ฮะ สองนิ้วอยู่ใกล้ๆ จะอะไรนะ อยู่ใกล้ๆจะปี้ให้อะไร พูดไม่ดี พูดไม่ดี เดี๋ยวจะโดนตบปาก เดี๋ยว ปีโป้นิสัยไม่ดี เข้าใจ บล็อกเลย บล็อกเลยใช่ใช่เดี๋ยวขึ้นมาอีกเดี๋ยวขึ้นมาอีกจะบล็อก นิสัยไม่ดีเลยต่อยปากแตก กินมะเขือไหม กินบ่ กินบ้าง กินบ่ใคร ไม่ควร เป็น
แล้วเรียกแฟนตัวเองหัวจ๊ะเมียจ๋า ตอนนั้นเนี่ยจับได้แบบนี้ทะเลาะกันไปรอบนึง
ไม่ควร
บอกเดี๋ยวฉันไปทำงานร้านอาหารบาร์โฮสไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปทำอาชีพนี้มาหาเงินให้ครอบครัว
ไปก็ได้
ไม่ยอม
ไปดิไปเลย
จากนั้น23 ตุลาคม
พูดจาไม่ดีไป
ทะเลาะกันวันนี้
จะบล็อกก่อน
23 ตุลาคมทะเลาะกันเธอก็ขอพูดกลับบ้านที่อ่างทองและส่งซื้อที่การ
บล็อก บล็อกละ
แฟนที่บ้านท่าแถวธัญบุรี
อยู่แล้ว บล็อกแล้วนะนิสัยไม่ดีบล็อกแล้วนะ อยู่แล้วอะไรกินอีก สวัสดีแฟนชาวบ้าน สวัสดีค่ะแฟนชาวบ้านค่ะ วันนี้เธอว่างเหรอ บล็อกแล้วค่ะ บล็อกแล้ว ถ้าพูดไม่ดีบล็อกหมด มาแล้วอะไร
นี่รถมันพังแม่ก็ไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวยังไงขอนอนค้างที่บ้านอ่างทองแล้วกันนะพี่กลับไปบ้านที่คลองสามแล้วอยู่ดีๆมันมีลางสังหรณ์คุณผู้ชม คะผู้หญิงอะเนาะขี่รถจักรยานจ้างรถจากอ่างทองมาที่บ้านเช่าคลองสามแล้วเนี่ยค่ะพอมาถึงมาเจอรถเบนซ์สีขาวจอดอยู่หน้าบ้านเดินเข้าประตูบ้านไปแล้วก็ไปเจอภาพบาดตาบาดใจ
ถ้วยสอง
ก็เลยบอกว่าคุณพุทธรู้ดีนะว่าฝ่ายชายมีลูกมีเมียแล้วเพราะว่า
เดี๋ยวค่อยกินอันเนี้ย
ทีนี้พอ
เจ้ากินอันเนี้ย
ทนไม่ไหวจริงๆค่ะเข้าไปตบหน้าสามีนะคะแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยทุบทำร้ายร่างกาย
แบ่งกัน เมาหรือเปล่า
ห้อง
ใครเมา
ปรากฏว่าคนที่ขับรถรับจ้างมาส่งเธอ
เดี๋ยวขึ้นไปชกไม่ได้จะชกเต้าชกเจ้าสิ
ที่ของบ้านของอ่างทอง
พูดมากจะชกเจ้า
สาวพาผู้หญิงคนนี้ค่ะไปแจ้งความดำเนินคดีกับตัวเองในข้อหาทำร้ายร่างกายเฮ้ยเจ็บใจก็เจ็บใจแปลกใจก็แปลกใจทำไมถึงทำกับเมียได้ขนาดนี้ด้านเพื่อนบ้านบอกนะคะบอกว่าเออผัวน้องอ่ะพาผู้หญิงคนนี้มาที่บ้านตั้งแต่วันที่23ตุลาคมแล้วบอกว่าทะเลาะกันแล้วเธอบอก
อาทิตย์หน้าเจอ
ทะเลาะกันปุ๊บ
เจออะไร
น้องบ้านบอกว่า รีบลงมานะวันนั้นแหละ
เจออะไร
ผู้หญิงรับทราบดีค่ะว่า มี ลูกด้วยกันแล้ว
เจอกำปั้นนะ
กันค่ะ แล้วปรากฏว่าสามีทราบว่า มีลูกด้วย ก็เลย ขึ้นมาที่บ้าน สาเหตุ เปิดประตูเข้าไปก็ นอนแก้ผ้า
ว่าจะไปกินน้ำอยู่แต่ให้กินแต่มะเขือ เนาะ
ไม่ได้ใส่ชุด มี ที่หน้าแดง
ตามด้วยนะ กินนะ อย่าให้หลาย คุณเธอ <laughs> ก็เขาพูดไม่ดี <laughs> อีกสองอีกจานหนึ่ง ไปก็ไม่มีที่เที่ยวแถวบางซื่อ กินจานเดียวก็พอแล้วเอ้ยบอกบ่อิ่ม มังมังนะ <laughs> แบ่งอยู่แบ่งอยู่ ระวังอ้วนนะน่ากลัว แถวนั้นไม่ห้างปากมี คนอะไรสวยจังเลยผัวเผลอแล้วเจอกันฮะ ผัวเผลอแล้วเจอกันแล้วท่าน ไปเจอกับเขาที่ไหน ห้างไง มีทุกห้าง ไปเจอเขาที่สวรรค์เด้อ กินไก่ใต้น้ำ ไม่เจอผัวนะครับไม่เจอผัว <laughs> เตาปูนเหรอค่ะ เตาปูน สายเปย์หรือเปล่า มีตังเลี้ยงหรือเปล่า